วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปใส่บาตรพระตอนเช้านะคะ ที่วัดศาลาแดงค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงข้ามกับวัดศาลาแดงนะคะ ก็จะเป็นริมถนนนะคะคลองทวีวัฒนานะคะ จะมี ที่ใส่บาตรนะคะ ตอนนี้เรามางานบวชนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะข้ามฝั่งนะคะ เดินข้ามฝั่งสะพานลอยแบบนี้เลยค่ะนี่สะพานข้ามแม่น้ำไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้อาหารปลานะคะ เยอะมากๆเลยทั้งขนมปังแล้วก็อาหารปลานะคะ ก็มีบริการเลยนะคะ ใครอยากมาทำบุญนะคะ ให้อาหารปลาก็เชิญตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเดินข้ามมานะคะ ตรงนี้ เป็นถนนนะคะเลียบคลองทวีวัฒนานะคะนี่ตรงข้ามกับ วัดศาลาแดงนะคะ ก็จะเป็นจุดนะคะที่ใส่บาตรตอนเช้ามีทุกวันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ เขาก็มีจัดเป็นชุดให้ชุดนี้ก็ 65 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะใส่บาตรพระตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เดินกลับเข้าไปที่วัดได้เลยนะคะ นี่ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ คลิปนี้ใครเห็นแล้วก็อยากทำบุญใส่บาตรนะคะ ไม่มีที่ก็แนะนำเลยนะคะ ที่จุดนี้เลยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ